You can wake up to the sunrise.
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชม บรรยากาศ การ ที่ลาวจะเปิดรถไฟเดินรถไฟนะครับท่านผู้ชมเขาจะเปิดเดินรถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศ จีนแล้วก็ประเทศลาวในวันที่สองธันวาคมซึ่งเป็นวันชาติของเขานี่นะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปชมความงามของรถไฟความเร็วสูงของลาวจีนนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหนนะครับมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นตัวรถไฟนะครับท่านผู้ชมจะเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน เป็นรูป สีธงชาติของประเทศลาวนะครับดู รูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม รถไฟความเร็วสูงของประเทศลาวจีนนะครับพี่น้อง จะเปิดบริการให้ ประชาชนของ ทั้งสองประเทศนะครับวันที่สองธันวาคมนี้เองนะครับท่านผู้ชมเรา ก็อยากจะไปเที่ยวนะครับ เหมือนกันนะครับ
It's the people, the uniqueness, that's the real highlight.
สวยงามครับภาพอันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นให้ท่านผู้ชมได้ชมความงามของตัวรถนะครับสำหรับรถ ความเร็วสูงของประเทศลาวนะครับพี่น้อง
But it's the smiles, it's the people, the uniqueness, that's the real highlight.
เป็นภาพรถไฟความเร็วสูงของประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม จะเปิดให้บริการวัน พรุ่งนี้นะครับวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่น้อง
ຄົນລາວມີນ້ຳໃຈຮັກຄວາມປອງດອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ດິນແດນທີ່ຍັງຄົງເອົາໄວ້ປະເພນີທີ່
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในตัว หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ชมข้างนอกตัว รถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศภายในตัว รถนะครับว่า โต๊ะนั่ง จะสวยงามขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมที่นั่งที่นอนนะครับ จะเป็น สีฟ้านะครับเก้าอี้นะ นั่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นตัวสีฟ้า สีครามนะครับก็สีประจำชาติลาวนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายใน รถนะครับท่านผู้ชมก็ปรับอากาศอย่างดีนะครับท่านผู้ชมโอ้ระดับ วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะครับมานั่งรถนี้ ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับแพงพอประมาณเลยนะครับ ก็จากเห็นบอกว่าจากเอ่อ จาก เวียงจันทร์ไป หลวงพระบางนี้ ราคาก็ประมาณ สามพัน เท่าไหร่ ไม่ใช่สามพันนะไม่รู้นะครับถ้า เทียบเป็นเงินไทยนี่ก็น่าจะประมาณร้อย พันกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมประมาณ พันสองพันสามนะครับ สามแสนจีบสามสามแสนกว่าจีบนะครับจากเวียงจันทร์ไป หลวงพระบาง ถ้าไปยูนานนี้ก็คงน่าจะประมาณทั้งสามสี่พันคนเดียวนะ ก็ถูกกว่านั่งเครื่องบินนั่งเครื่องบินนี่ก็หมื่นกว่าอ้าวจะเอายังไงนั่งรถไฟก็ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในของ อ่าตัวรถนะครับท่านผู้ชม ตัวรถ ก็สีเข้ากันเลยครับท่านผู้ชมกับตัวนั่งที่นั่งนะครับ สีคราม เป็นสีประจำชาติของ ลาวเขานะครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมสำหรับ รถตัวรถนะ หรือยังไงบ่าวbungkanคิดว่าสวยงามมากๆเลยรูปทรงรูปร่างหน้าตารถก็สวยงามมากๆนะครับ วันหนึ่งก็บ่าวสมบัติก็คงจะต้องไปนั่งมั่งนะนะครับ ไปเที่ยวเมืองลาวกันนะครับท่านผู้ชมเชิญท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองลาวเห็นบอกว่าลาวกำลังจะเปิดประเทศแล้วนะก็เปิดประเทศแล้วนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวยังส่วนต่างๆของประเทศลาวนะครับสำหรับรถไฟขบวนนี้นะ มาไปเที่ยวเมืองลาวด้วยกันครับท่านผู้ชม
That's the real highlight.
Come experience firsthand tropical weather. See the unspoiled.
You can wake up to the sunrise on a mountaintop. Ooh.
You can hike the trails through the peaceful forest with waterfall backdrops.
But it's the smiles, it's the people, the uniqueness, that's the real highlight.
Come experience firsthand tropical weather. See the unspoiled land, the beauty.
สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວ ຄົນລາວມີນ້ຳໃຈຮັກຄວາມປອງດອງ
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนที่ยังคงเอาไว้ประเพณีฮีตคอง
ແຜ່ນດິນລາວສວຍງາມແທ້ໆ ເຊີນມາ.